นี่ครับบ้านกุดหินนะครับวันนี้เรามา ลึกเลย มาหาน้อง ปูนา ที่บ้านกุดหิน มีหนุ่มๆมายืนรออยู่ด้วยนะครับ
ให้น้องนุ่งสิ้นก่อนเนาะ
นี่ เนี่ยเราส่งหน่วยกล้าตายเข้าไปคุยก่อนนะสบายดี นี่ อาร์ต บ้านน้อง ซื้อขนมมาฝาก ไม่รู้ว่าเขาเรียกที่เขาต้องเรียกว่าอะไรนะน้ำหวานใช่ไหม
เอามาเอามา
อ๋อสบายดี
สบายดี
น้องปูม้า
ปูนาปูนา
<laughs> เป็นมุกเฮ้ยน้องไม่ขำอ่ะพี่ <laughs> น้องทำหน้าแบบ <laughs> สสบายดี
สบายดี
อ่าน้องปูนา
โดย
ปาร์ตพี่เคยเห็นแต่ในคลิปวันนี้ได้มาเห็นตัวจริงแล้ว ปาร์ตฝากเนื้อฝากตัวพี่ด้วยนะ
โดย
<laughs>
เอาไปป้อนควาย
อันนี้คือ ฟางที่อ่าสีข้าวบ้านเจ้าเองเนี่ย
แม่น
โอ้เฮ็ดนาหลายป่ะ
บ่หลายปานใด
บ่หลายแต่ฟางเต็มยุ้งเลยนะ
มีแต่ฟางบ่มีเม็ดข้าว
<laughs> เอาบ้าเลย มันก็ต้องมีเม็ดข้าวจริงเหรอมีแต่ฟางไม่มีเม็ดข้าว
อันนี้เอาไว้ให้งัวป่ะ
แม่นเอาไว้ให้งูบัดยามฝนยามเลี้ยง
อ๋อนั่นก็เอามาให้พี่เลยแล้วก็ตรงจุดประสงค์ก็แล้วนั้นนะอ๋อ <laughs> อาค้างไว้ก่อนเด้อ
อ๋อ อันนี้เฟืองน้องเพิ่นเอาไว้ให้งัวกินยามฝนงัวจักโตเจ้าเลี้ยง
อืม
โอ้ห้าหกโต
ห้าหกโตเลี้ยงป้อยเลยบ่นะ
อ
ปืล่อยยามแล้งยามฝนเอามาผุ
ม
แม่ไผไปเอาซะไผไปเบิ่ง
ลุง
อ๋อลุง
อืมห้าหกโตอยากเพิ่มอีกโตป่ะเนี่ยทางนี้มีอยู่นะ
เอาเอาป้อนป้อนตากล้องด้วยบ่เนี่ย
ปอนปอนปอนตากล้องมาก่อนเลยอะไรงั้นนะอืม โอ้โหค้างค้างไว้ถือไว้ถือไว้อืมยิ้มให้กล้องหน่อยเนี่ยยิ้มให้กล้องหน่อยเนี่ย
น้องมาหาถ่ายแบบน้องมีช่างภาพมานำ
อื ม นะนี่พี่ขับรถมากว่า สามพัน กิโลเลยนะมาหาป้าน้องปูนาถึงบ้าน มา จริงๆไม่ใช่หรอกผมโดนหลอกล็อกมาครับ
<laughs>
เออบอกว่าต้องมาเจอนะถ้าไม่เจอนี่คือพลาดนะ มา
ถ่ายรูปก่อน
ดูครับดูความสดใส
ถ่ายถ่ายรูปก่อนนะน้อง
นี่จับสองมือจับฟางสองมือเนี่ยจับสองมือหาหันมาหันมาหันมา จับอืมสองมือปั๊บดูฟางหน่อยดูฟางหน่อยเส้นไหนเล็กเส้นไหนใหญ่ ปั๊บอ่านั่นแหละถูกอ่า ดึงขึ้นมาอันไหนเส้นไหนเล็ก เส้นไหนใหญ่เส้นไหนใหญ่ดึงเส้นใหญ่ออกมาดึงเส้นใหญ่ออกมาอืม ป๊าดดึงมาเออ เอามาดูใกล้ๆดิมันชัดบออืมเอามาดูใกล้ๆเด้อ อืม นี่คือเบื้องหลังนะครับเราต้องบิ้วนางแบบลักษณะนี้แล้วเราจะได้ช็อตภาพที่มันจะออกมาแบบ คือสวยงามอย่าให้เขาอยู่นิ่งๆพยายามให้เขาแบบหาอะไรทำนะ ไหน ฟางกี่เส้นเนี่ยรับดูเดี๋ยวฟางกี่เส้นลองดูเดี๋ยวอืมนับแยกออกมานับแยกออกมานี่ ปกติมีใครมาให้เจ้าทำแบบนี้บ่ นี่เจ้ารู้เลยถ้าเจ้าจะเป็นนางแบบนี่เขาก็จะบิ้วประมาณนี้แหละ เออให้เจ้านับฟางดูเอาฟางกี่เส้นอ่ะเด้อนี่ นี่ระหว่างที่เจ้านับฟางนี่คือกัดกดไปประมาณสองสามร้อยรูปแล้วนะ นี่อือหือความงามแบบธรรมชาติที่แบบ อือหือมันหาปรุงแต่งไม่ได้แล้วอือหือ อ่า
โอ้ได้เลิกก็เลย
นี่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 เอาเจ้าเจ้าดูรูปเจ้าดูรูปอ่าเจ้าดูรูปอ่า อืมดูเป็นรูปดูรูปเป็นไง
งามอยู่บ่
เป็นไง
ธรรมดาเปล่าวะ
เนี่ย
ยังบ่ยอมรับว่าตัวเองงามอีก
มีมีคนเคยมาถ่ายแบบนี้ป่ะ
บ่
ถ่ายรูปแบบนี้นะ ป๊
บ่มี
บ่มีท่านนี้จะเถินนะ
าด พลาดไปได้ยังไงโอ้โห
ถ้า ถ้าคน
ไหนโบกมือหน่อยโบกมือ
โบกมือ
ยิ้มแล้วโบกมือโบกมือให้กล้องช้าๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ทุกคนได้ถ่าย
โอ้
มองเจ้ามองซ้ายมองขวาไม่ต้องมองกล้องกันได้ไหมแบบอยู่กับที่อะโบกมือแล้วก็แบบ อ่ามองกล้องนู้นมั่งกล้องนี้มั่ง ช้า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 ๆไม่ใช่หมายถึงเวลาหันหน้าน่ะเจ้าต้องหันแบบค่อยๆแบบนี้อ่า
อ่า
แบบสโลว์นะ
อ่าแต่โบกมือปกติแต่โบกมือปกติเอาโบกมือโบกมือ
สอนน้องปูนาเป็นนางแบบได้เนี่ย
อืมตอนนี้ทุกคนครับหวานหยดย้อยแล้ว
โอเค
<laughs> อืม โอเค
Action ตอนนี้น้องปูนากำลังล้างผัก เห็ดปลาเผาน้องเหมือน
ล้างล้างผักผักอย่างเนี่ย
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำ
กะหล่ำเอาไปทำอะไรอะ
เอาไปกินกับปลาเผา
เอาไปกินกับปลาเผาที่นี่เรียกปลาเผาหรือปิ้งปลา
กินกับปลา ได้หมดสอง
ได้หมด
อืมถ้าสดชื่น
บ่สดชื่นก็ได้
นี่
ทางปลาเผาเลย
ตอนนี้พี่อยากเป็นผักมากเลยให้น้องล้าง
ปีปลา ไปแล้วไปลงกระสานเลย
อืม
เปิดน้ำล้างให้เนาะ
ถ้าทางเนี่ยแต่ถ้าทางกะละมังน่าจะพอๆนะ
กะละมัง
<laughs> ต้องลงต้องลงสระด้านหลังแล้วนะ ลงปักควายนะถึงจะล้างได้
กะละมังก็พังแล้วลงเลย
อ่าถึงล้างขนาดไหนก็ไม่สะอาดแล้วพี่อ่ะพี่มันเป็นคนใจสกปรก <laughs> บูบี้ตัวเองด้วย เฮ้
ปกติน้องปูนาเพิ่นก็เฮ็ดอาหารเปลี่ยนกันกับเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
ต้มไก่ก็เป็นเนาะ
เป็น
ต้มคนละ
บ่เป็น
บ่เป็นอ๋อ ต้มคนบ่เป็นแต่มีคนมาเม้นว่าต้มอ้ายก็ได้เด้อว่าซั่นโอ้โห <laughs> เอฟ ซี มาเม้นในคลิปนะ
เออ
ต้มอ้ายก็ได้เด้อน้องปูนาว่าซั่น
เออไอายอมให้ต้ม
ปูนาต้มไก่ก็เป็นอยู่
<laughs> นะ
เตรียมใจให้ลอกนะเพิ่นว่า
แต่แต่เมนูถนัดเมนูถนัดคืออย่างนะไข่เจียว ทอดไข่
ทอดไข่ทอดไข่
ทอดไข่
แกงหน่อไม้ก็ได้เนาะ
แกงหน่อไม้ก็ได้ แกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ป่ะ
ใส่หม้อ
ใส่หม้อ
อืม
อ่าตอนนี้คอมเมนต์มารัวแล้วนะ ข้างล่างไอ้พวกนี้มึงพูดอะไรกัน อืม คนบ้าอะไรเทน้ำอย่างงามเลย
อืม โอ้ผู้ไปเอาเล็กปิ้งนี่ก็จะ
รับแล้ว
ผ่านไปสามวันแล้วเหล็กปิ้งเนี่ยยังไม่มาเลย
รับแล้ว
ปลาสุกแล้วยังไม่ได้เหล็กปิ้ง
เหล็กปิ้งยังอยู่ฝั่งไทย
เหล็กปิ้งยังอยู่ฝั่งไทย
ของนำเข้ามา
อืม
ล้างตัวนี้อีกบ่ มืดแล้วมันแสงมันบัง
เนี่ยผมว่าจะพูดแล้วคุณพูดแทนก่อนละ
ผักหยังอันนี้นะเขาเอิ้นผักหยังเนาะปูนะ
ผักเสริม
ผักหอมเสริม หรือว่าผักหอมรวมเนาะคนลาวเขาเอิ้น คนลาวมักกินเด้ผักอันนี้กินกับลาบนะ ต้องต้องขาดบ่ได้เลย ถ้ามีลาบเมนูลาบ
คนลาวนี่มักผักนะ แต่ถ้าคนไทยอย่างพี่มักน้องนะ
ปิ้งไก่สิออกทางเก่าอีกแล้ว
ใครมาถ่ายนำด้วยเพจผมนี่ <laughs> ต้องทำใจ ขนาดมีคนคุมนะเนี่ย ถ้าไม่มีคนคุมนะ
จะขนาดไหน
<laughs> อื้อหือ
ปลานี่ใกล้สุกแล้วบ่บ่เติมถ่านอีกบ่นี่ไอ้หวด ปลานี่บ่เติมถ่านอีกบ่
ก็มันจังเติม
เอาแห้งๆเผา
เดี๋ยวให้เราถ่ายคลิปแล้วจังไป
ปลาเผากับ
บอหมู่กันซื่อ
มีผักมีหยังหลายอย่าง
ๆเป็นหมู่กันซื่อๆครับ ทีมงานพามาช่วยถ่ายคลิป
ไอ้น้องมิว
มาเนี่ย กินหรือบ่กินแล้ว
อ่าน้องปูนาเอิ้นเอิ้นท่านผู้ชมกินข้าวเลยเนี่ย
มากินข้าวด้วยกันเด้อ
กินข้าวนำน้องปูนาเด้อ
ข้าวยังอะเห็นแต่ข้าวปุ้น
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อ๋อข้าวปุ้นนะ
ขอบคุณปลาเผา
อาหารของเรา
เอินพันปลาเนาะต้องมีขอบคุณครับ
ภาษาไทยเอิ้นเมี่ยงปลาเผาบ่
แม่นแล้ว
โอ้เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผาขนมจีน
บ่แม่นขนมไทย
ขนมจีนแต่คนลาวกิน อืม คนงามเนาะแค่ห่อผักก็งามแล้ว
เอาไปชอบสิอ๋อ สุดยอดเลย
น้องนี้ทำได้
ตอนนี้คอมเมนต์บอก โอ้ถ่ายทุกอย่างเลยเนาะเข้าห้องน้ำก็ต้องถ่ายอะแบบนี้ <laughs> กินข้าวก็ถ่าย
เป็นไงแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บ
แซ่บเลยเนาะ กูแซ่บเลยมันบ่ายหนึ่งบ่ายสอง หิวข้าวแล้วเนาะ
เอากินครับกินกิน
กินเลยตามสบายกินนะทุกคนกินได้เลยเด้อ
ครับ ทุกคนกินเลยครับ มีกันสี่สิบคนครับตรงนี้
สี่สิบชีวิต
สี่สิบชีวิต
จัดไปเฮา
อืม
กินได้เลย
เอาพ่อใหญ่สาธิตหน่อย สาธิตหน่อยเร็วสักคำหนึ่งครับ
มาเด้อมาเด้อกินเด้อ
เออ
เด้อทุกคน
เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ไม้แพงคอนเดอร์
เออ
มาน้องมิวกินน้ำกัน
ขอสอง
เข้ามา อุ้ยอายเข้ามามากินน้ำกัน
มนต์ซอเสียงผู้ไทยสองเลย
อ่าบ้านนี้คือบ้านคนภูไทยหมดเลยบ่เนี่ย
เดิน
อ๋อ
บ้านคนผู้ไทย
ป้าจัดไปหนึ่งคำครับ
คอยกับมนต์ซอเสียงผู้ไทย
อืม
เข้ามาน้องมิว
น้องมิวมา นั่งตรงกลางนู้นเลยนู้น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 ตรงกลางนู้น
ไป
รู้สึกว่าเราจะแปลกเพื่อนอยู่ป่ะเนี่ยถ้าอืมป้าดมีแต่คนงามเนาะ
มา
อืมมาแล้วครับมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเท่ามา
มา
มาโอ้
มาจะใช้มาแต่วัดบ่
คำโตๆจากบ้าน
คำโตโตคำโตโตจัดไปพ่อใหญ่ป้าดนี่อื้อหือ
เป็นไงแซ่บอยู่บ่
กลืนน้ำลายเลย
แซ่บแซ่บ
อืมเอาเร็วห่อเร็วห่อเร็วโอ้กินกันกินกันกัน
กินปลาเผาน้องปูนา
คำที่สองก็ได้
อืมแสดงว่าแซ่บหลายนะเนี่ย
ที่สอง
อันนี้ไม่ได้บังคับน้องกินน้องกินอัตโนมัติเลยนะเนี่ย
น้องหิว
หิวแล้วเดี๋ยวอย่าว่าแต่น้องเลยเราก็หิวเลยตอนนี้
นั่นแหละ
อืมแต่เพื่อคุณผู้ชมคน เอฟ ซี
เราไม่
เรายอมเรายอมอดก่อนเพื่อทำงานก่อนถ่ายให้
อ๋อนึกว่าเราไม่กินก็ได้
เออ ไม่ได้กินต้องกิน เดี๋ยวจะบ่มีแรงกลับบ้าน อืมบาทนี่ครับบรรยากาศม่วนซื่นนะครับ
นี่แหละ
บ้านหิน
กุดหิน
กุดหิน กุดหิน
บ้านกุดหิน
บ้านกุดหิน เมืองอัสสพร
โดย
นี่แขวงสะหวันนะเขต หมู่บ้านชาวภูไทยนะเป็นภูไทยแต่อยู่ในลาวอ่าปกติภูไทยนี่เครื่องแต่งเขาจะมีเครื่องแต่งตัวใช่ไหมเฉพาะเลยเนาะ
มีผ้าสิ้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายให้ได้ชมกันเนาะ
ต้องต้องซื้อชุดมาให้น้อง
มาจัดไปครับแบบนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามครับ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย